สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎประจำช่วงวันที่ 15 ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลย สถานะความสัมพันธ์คนโสดนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ฝั่งคุณ Magician Tower 3 ดาบ 5 ถ้วย แล้วก็ Justice นะคะ ในเรื่องของคนโสดนะคะ สถานการณ์ทั่วไป อาจจะมีเรื่องบางอย่างเข้ามา ไม่ว่าจะคุณจะอยู่ในสถานะของคนที่แอบชอบใครอยู่นะคะ หรือเป็นเรื่องของคนเก่าๆก็ตาม อาจจะมีเรื่องบางอย่างเข้ามากระทบความรู้สึกหรือจิตใจของคุณนะคะ บางคนที่แอบรักเนี่ย อาจจะทำให้คุณรู้สึกตัดใจจากคนคนนี้นะคะ หรือต้องทำใจ มีเรื่องบางอย่างที่ทำให้คุณจะต้องตัดใจจากคนคนนั้นนะคะ หรือถ้าเป็นคนเก่าก็จะมีเรื่องบางอย่างเกี่ยวกับคนเก่าเข้ามา ทำให้คุณจะต้องเสียใจอีกครั้งหนึ่ง หรือเป็นการนึกถึงแล้วแบบมันทำให้นึกถึงแล้วทำให้เสียใจหรือนึกเรื่องของเขาในด้านลบอีกครั้งนะคะ กระทบถึงความรู้สึกที่ถามว่าเสียใจไหมเสียใจเสียดายนะคะ เสียความรู้สึก แต่นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้คุณตัดสินใจบางอย่างได้อย่างชัดเจนในการ move on ออกมานะคะ คนใหม่ๆจะมีเข้ามาไหมนะ 10 ดาบ มันคุณอาจจะต้องเยียวยาใจก่อน อยู่กับตัวเองก่อนนะคะ มีเข้ามาแต่ไพ่บอกว่า เยียวยาตัวเองให้โอกาสตัวเองได้ฟื้นตัวก่อนดีกว่านะคะ ต่อไปคนที่มีอิทธิพลต่อความคิดความรู้สึกของคุณสถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ 2 ไม้เท้านะ Page of Swords นะคะ 8 ดาบ Queen of Pentacles แล้วก็ Hangman ชาวธาตุลมธาตุดินค่อนข้างเด่นนะคะ กุมเมถุนหรือตุลนะ มังกรพฤษภหรือกันที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของเขาเนี่ย เหมือนเขาจะสองจิตสองใจ มีคนคนหนึ่งที่อยู่ในใจอยู่แล้ว แต่คนนึงก็ยังรู้สึกเสียดายอยู่นะคะ เขาคิดว่าเขาเลือกถูกหรือเลือกผิดก็ไม่รู้นะคะ เขาอยู่ใน <coughs> สถานการณ์ที่ถูกมัดมือชก ทำอะไรไม่ได้ ตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้ คือต้องตามน้ำ ต้องคล้อยตามทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ค่อยจะได้เป็นตัวของตัวเอง ไม่ค่อยที่จะได้ออกความคิดเห็นของตัวเอง มีการบงการ มีการจะต้องคล้อยตาม หรือการยอมเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ 5 เหรียญนะคะ King of Cups 10 ดาบ เขาเสียใจนะ เขายังเสียใจอยู่ ถ้าเป็นเรื่องคนเก่า เขาก็ยังคงเสียใจเรื่องของคุณอยู่ แต่เขาก็ต้องปล่อยคุณไป มันจะเป็นทิศทางที่ดีที่สุดสำหรับคุณ หรือเป็นหนทางหรือเส้นทางที่ดีที่สุดสำหรับคุณ แต่ที่ผ่านมา เขารู้สึกว่า เขาก็ผิดนะคะ แต่เขาทำอะไรไม่ได้เลยนะ จากไพ่อะ มันเป็นความรู้สึกที่ชอกช้ำ หม่นหมอง เสียใจ อยู่เงียบๆคนเดียว ทำอะไรไม่ได้ นะคะ เขาหวังว่าคุณเนี่ย จะโอเคนะ คุณจะผ่านมันไปได้นะ นะคะ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา Emperor เก็บหลายๆอย่างไว้ในใจนะคะ แล้วแสดงออกอะค่ะว่าแบบฉันโอเค ฉันเข้มแข็ง ฉันผ่านมันไปได้ ชิลมาก แต่ข้างในลึกๆนี่คือ จุกเสียดแน่นเลยนะคะ คุณพยายาม move on เดินต่อ คุณก็มีคิดเรื่องของเขานะคะ แต่คุณไม่อยากที่จะทำอะไรมากมาย เพราะว่า ถ้ากลับไปคุยหรืออะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะเกิดปัญหาอีก ความวุ่นวายเกิดขึ้น คุณอยากอยู่อย่างสงบ แล้วก็อยู่ในที่ของตัวเองนะคะ พื้นที่ของตัวเอง อยู่กับปัจจุบัน ต่อไปสิ่งที่อยู่ในใจเขานะคะ 8 ไม้เท้า หวังว่าวันหนึ่งเราจะสามารถคุยกันได้อีกนะ แค่นี้เองนะคะ นี่คือสิ่งที่อยู่ในใจเขา หรือบางคนในที่นี้ อาจจะเป็นคนที่ต้องทำงานที่เดียวกัน หรือร่วมงานร่วมกัน อาจจะมีเรื่องที่แบบอึดอัดหนักใจอยู่บ้างนะคะ หวังว่าเราจะทำงานร่วมกันได้อีกนะ บทสรุปนะคะ Chariot การ move on เดินหน้าต่อ โอกาสได้เจอความรักครั้งใหม่ มีคนแอบ มองแอบส่องคุณอยู่นะคะ แต่ตอนนี้ใจของคุณยังไม่พร้อมจริงๆ ที่จะ เปิดรับคนใหม่ๆเข้ามา เป็นช่วงของการเยียวยาใจเนาะ หรืออาจจะเป็นคุณเองก็ได้นะที่แอบส่องแอบดูอีกคนนึงอยู่ ตัดสินใจไม่ได้ คืนดีกันนะ หน่วงนะคะ ไพ่ความรักบอกว่าให้เห็นคุณค่าของตัวเอง นะคะ ความรักเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และคุ้มค่าที่เราจะ เขาเรียกอะไรอะทุ่มเท หรือ ทำบางอย่างกับมัน แต่ว่า สิ่งเนี้ย สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือความรักนั้นนะคือตัวของคุณเอง ไม่ใช่คนเก่า ไม่ใช่คนอื่น ไม่ใช่คนที่เราชอบ ไม่ใช่คนที่เราแอบชอบ หรือคนที่เราเคยรัก แต่เป็นตัวเราเองที่เราจะต้อง ทุ่มเทบางอย่างเพื่อรักษาใจของเรา นะคะ แล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเราเอง โอเค สำหรับคนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักคนมีคู่ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณและก็คนรักของคุณนะคะ ฝั่งคุณนะ 3ไม้เท้านะคะ 5 ดาบ Page of Pentacles 8ถ้วย Queen of Pentacles ในที่นี้ธาตุดินเด่นโคตรนะคะ เด่นมากๆเลย มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์บางคนในที่นี้รอการกลับมา รอการพบหน้า รอการจะได้ใช้ ในการเคลียร์ใจ รอคำตอบจากเขา รอข้อความจากเขา รอการติดต่อจากเขา การรอต่างๆ เพื่อความสัมพันธ์จะกลับมาเหมือนเดิม แต่เหมือนยิ่งรอ ก็ยิ่งถอยออกไป ความสัมพันธ์หลายๆอย่าง เหมือนมันเป็นจุดที่ทำให้เรารู้ลึกๆแล้วว่า เหมือนเขาจะเดินออกไปนะ เหมือนมันยิ่งห่างออกไปนะ มันเงียบ มันนิ่ง แล้วมันค่อยๆถดถอยไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปฝั่งคนรักของคุณเป็นยังไง Queen of Cups นะคะ King of Wands Temperance เขาเจอกับบางอย่างที่ทำให้เขาเปลี่ยนไปทางความคิด ความรู้สึก แล้วก็สถานการณ์ต่างๆ เขานิ่ง เขาเงียบ เขาหายไปนะคะ เขาอยากอยู่กับตัวเอง เขาเหนื่อย เขาเหนื่อยอะไร เหนื่อยความสัมพันธ์ เหนื่อยงาน เหนื่อยอะไร พยายามวิ่งหนี พยายามประคับประคองแล้ว แต่เขารู้สึกว่าเหมือนเขา หาคำตอบนะคะ ออกไปหาคำตอบแล้วเขาเจอคำตอบว่า เขาอยากจะเป็นอิสระ นะคะ เขาอยากจะเป็นอิสระ ไม่อยากเป็นอะไรที่ถูกควบคุม หรืออยู่ในความสัมพันธ์ไหน นะคะ ถ้าพูดตรงๆก็คือเขาอยากจะโสดนั่นเองนะ แล้วความคิดความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไง แปดไม้เท้า Empress คุณยังคงเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเป็นคนรัก ที่สมบูรณ์แบบที่ดี แทบจะไม่มีข้อบกพร่องอะไรเท่าไหร่เลยนะคะ ที่ผ่านมา คุณเพียบพร้อมหลายๆอย่าง นะคะ เขาเห็นคุณค่าของคุณ แต่แค่ มันเป็นความรู้สึกที่ น้ำเต็มแก้ว หรือมันเป็นอะไรที่แบบว่า มันอยู่จนชิน จนความรู้สึกตื่นเต้นหลายๆอย่างมันอาจจะเนี่ยหันหลังเห็นไหม มันอาจจะไม่เหมือนเดิมในฟีลนั้นแล้ว ถามว่าคุยกันได้ไหม คุยกันได้ เขาอยากจะสื่อสารกับคุณตรงๆออกไปเหมือนกันนะคะ แต่รอเขาพร้อมกว่านี้ <coughs> นะ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา The Fool คุณรู้สึกเหมือนกันนะว่ามันห่างกันไปเรื่อยๆ และคุณก็จมดิ่งลงไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกนึกคิดต่างๆ หม่นหมอง ผิดหวัง เสียใจ แต่ต้องเก็บเอาไว้ พูดออกมาไม่ได้ ไม่อยากจะทะเลาะ ไม่อยากมีปัญหากับเขา คุณเหงา คุณเหนื่อย คุณท้อ คุณเครียด คุณกังวล ไปหมดเลย และคุณไม่แน่ใจว่าเขาต้องการอะไร และคุณก็ไม่แน่ใจว่าเขายังรักคุณอยู่ไหม หลากหลายคำถาม หลากหลายความกดดัน นะคะ แต่ก็ไม่อยากจะพูด หรือไม่อยากที่จะ อะไรกับเขามาก ไม่อยากมีปัญหานะ สิ่งที่อยู่ในใจเขานะคะ King of Pentacles Magician เขาจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด นะคะ เพื่อที่จะไม่เสียใจทีหลัง แต่มองย้อนกลับไปแล้วเนี่ย ที่ผ่านมาเขาก็รักคุณจริงๆนะ แต่ตอนเนี้ย เขารู้สึกว่ามันเชยชิน มันชินแบบนู้นไปแล้ว แล้ว รู้สึกว่า มันไม่ได้แบบ หลงไหลหรือความต้องการในเชิงชู้สาวเหมือนอย่างที่เคยผ่านมาแล้วอะค่ะ แค่นั้นเองนะคะ จะมองเหมือนแบบมันแค่นั้นจริงๆอาจจะยิ่งใหญ่สำหรับ บางคนที่เจอสถานการณ์เหล่านี้อยู่ บทสรุปนะคะ 10 ดาบนะ เครียดกังวล หาทางออกไม่เจอ ไม่รู้จะต้องไปทางไหน หรือต้องปล่อยวาง หรือต้องเข้าหา หรือต้องเก็บไว้ จะต้องทำยังไงดี คุณจะต้องหาทางออก หาคำตอบตรงนี้ให้ได้ แต่ทำได้แค่รอเท่านั้น เพราะเขาเองก็ยังไม่มีท่าทีจะ ทำอะไรหรือพูดอะไรชัดเจน ถึงความต้องการของเขาออกมาในช่วงนี้นะคะ หลงรักแบบจริงๆ ความรู้สึกเหล่านั้นมันหายไปแล้วนะ คิดยังไง ขอโทษจริงๆ อันนี้หลุดมาอีกอันหนึ่ง รักตัวเอง เนี่ย เห็นไหม ตรงนั้นอะนะคะ หรือความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ แรงดึงดูด ความรักแบบชู้สาว เคมีนู่นนั่นนี่ ความผูกพันอะไรเงี้ย มันเป็นเพื่อนเป็นอะไรไปแล้ว มันไม่ได้มากที่จะ ลักษณะแบบรักหรือแบบต้องการอยู่ในชีวิตเชิง อารมณ์สุนทรีขนาดนั้นแล้วนะคะ Low attention แบบว่า มันสูญเสียแรงดึงดูดไปเยอะมากๆในความสัมพันธ์นะคะ แต่ก็ยังมีความรู้สึกดีๆในฐานะของความเป็นเพื่อนคนหนึ่งอะไรเงี้ยมากกว่า โอเค สำหรับ part คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วจะบอกว่า เสียงเบาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ได้ไป ปรับตั้งค่าเสียงให้ดังที่สุดแล้วนะคะ แล้วเสียงจากลำคอของดิฉันเองนั้น มันค่อนข้างจะแหบนิดหนึ่งนะคะ ก็ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยเนาะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณและก็คนคุยนะคะ ไพ่ฝั่งของคุณนะ 8 ถ้วยนะคะ Magician 9 ดาบ 3 เหรียญ 4 เหรียญ บางคนตัดสินใจ ที่จะอยากจะหายไปเพื่อทดลองใจทดสอบใจคนคุยว่าเขา รักเราไหม เขาต้องการเราไหมต่างๆนะคะ แต่ถามว่าให้ไปจริงๆเนี่ย หรือเดินออกมาหรือหายไปจริงๆ เราก็ทำไม่ได้หรอกนะคะ เพราะเรายังกอดเขาไว้แน่น เรายังไม่พร้อมจะสูญเสียเขาไป อาจจะมีการพูดคุยปรึกษากับเพื่อนๆนะคะ หรือในวงสังคมของคุณเกี่ยวกับ แผนการเหล่านี้หรือว่าสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นนะคะ เขาดูไม่ชัดเจนกับเราไม่พอนะ เขาทำให้เรารู้สึกไขว้เขวด้วย เพราะเรากำลังดีลอยู่กับคนที่เจ้าชู้สับรางเก่ง ไม่ธรรมดานะคะคนนี้ ฝั่งเขาเป็นยังไง 9 ถ้วยนะคะ บางคนเป็นฝั่งที่แบบ เขาเรียกอะไร เพศเดียวกันนะคะ หรือเขาน่ะไม่ได้สนใจในเรื่องราวความรักเท่าไหร่ เขาเน้น บริหารเสน่ห์นะคะ เหมือนเขาเป็นคนที่ขาดความมั่นใจอะ ขาดความมั่นใจ ขาดความรัก ต้องการคนที่มารัก ต้องการคนที่มาเอาใจใส่ตามใจ คอยแบบเชิดชูเขาโน่นนั่นนี่ในเรื่องราวความรักมาเติมเต็มเขาตลอดเวลานะ ชาวธาตุน้ำค่อนข้างเด่น มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ <coughs> 9เหรียญ King of Pentacles 7เหรียญ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ perfect หลายๆอย่างนะคะ ดูดี เป็นคนเก่ง ฐานะการงาน หน้าตา บุคลิก โน่นนั่นนี่นะคะ แต่ว่า มันยังไม่ใช่คนที่ใช่ขนาดนั้น คือถูกใจหลายๆอย่าง เป็นคนที่แบบดีเลยอะนะคะ แต่ยังไม่ถึงขั้นที่จะทำให้เขาตัดสินใจกับเราได้ หรือมันยังมีเส้นบางๆกั้นอยู่บางอย่างนะคะ เขาอะยังไม่ตัดสินใจเลือกเราหรือเลือกใครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือว่าตัวเลือกอื่นๆก็ตาม เขายังดูสถานการณ์อยู่ ยังขอรู้จักกันให้มากกว่านี้ หรือใช้เวลาให้มากกว่านี้นะคะ ฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา 3ถ้วย คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่เพื่อนเยอะ เข้าสังคมเก่งนะคะ เข้าสังคมเก่ง friendly นะคะ คุยเก่ง อัธยาศัยดี แล้วก็ดูอารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลง เดาทางไม่ถูกเลยเท่าไหร่ มันทำให้คุณรู้สึกตามเกมเขาไม่ทัน เขาคิดยังไงกันแน่ เขาจะไปทางไหนกันแน่นะคะ ปั่นป่วนไปหมดเลย ในใจของคุณ ต่อไป สิ่งที่อยู่ในใจเขา2ดาบ Chariot 5ดาบ คนคนนี้น่าจะเคยโดนทิ้งหนักๆมานะคะ เนี่ย เจ็บหนักมา โดนทิ้งหนัก เจ็บหนักมา มันทำให้เขาค่อนข้างคิดเยอะ เลือกเยอะ แล้วเขาก็สับสนว่าเขาควรจะไปต่อ หรือจริงจังในเรื่องความสัมพันธ์ดีไหม เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เขาจริงจังเนี่ย เขาจะผิดหวังทุกที มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่สองจิตสองใจ จะเอายังไงดีจะไปทางไหนอย่างเงี้ยนะคะ มันมีที่มานะ มันมีที่มาว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะ บทสรุป Nine of Wands 10 ไม้เท้า Ace of Swords Nine of Cups 2ถ้วย โอ้โห บอกเลยว่านะคะ ความสัมพันธ์ที่มีอยู่เนี่ย หรือคนปัจจุบันที่คุยอยู่จะทำให้คุณรู้สึกยิ่งคิดมาก ยิ่งมีปัญหาเหมือนสร้างปัญหาในความคิดในหัวของคุณเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วคุณรู้สึกอึดอัดกดดัน แต่ไม่เป็นไรนะคะ คุณจะได้เจอคนใหม่ จะทำให้คุณตกหลุมรัก ตั้งแต่ช่วงคุยแรกๆเลย หรือช่วงแบบแรกพบแรกเจอแรกเห็นเลยก็ว่าได้นะคะ เป็นคนในฝันของคุณ เป็นคนที่ถูกใจถูกสเปค ไม่ว่าตั้งแต่หน้าตานะคะ บุคลิก การคุยต่างๆ เขาจะทำให้คุณ move on จากคนนี้ได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยแหละนะคะ พิเศษกว่าใคร คู่กัน หวั่นไหว Make the effort love yourself first to love คุณจะได้เจอกับคนที่อาจจะเรียกได้ว่าโหยมันเหมือนรักแท้ รักแรกพบ พรหมลิขิตชัดๆโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันทำให้คุณหลุดพ้นจากคนคนนี้ได้อย่าง อัศจรรย์ อัศจรอหันกรัญยอนะคะ ประมาณนี้เลย แต่ไพ่ก็อยากจะบอกว่า ความรู้สึกตรงนั้นอะเชื่อได้ไหม มันก็เชื่อได้ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คืออย่าลืมที่จะรักตัวเองอย่างน้อยนะ ถ้ามองถึงประโยชน์อีกด้านหนึ่งที่อาจจะทำให้เราเปิดใจมากขึ้นก็คือ มันจะทำให้คุณดูมีเสน่ห์ น่าดึงดูด น่าเข้าหามากขึ้นนั่นเองนะ กับการรักตัวเองก่อนนะคะ โอเค คลิปของกรกฎก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ